เอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
วันนี้ ลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอน
มาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไร
บอกไม่ได้ไหมอ่ะพี่ปีชา ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปเป็นมาลีลา
อ้าว
พี่โจจงฟังไอ้ดี
เอ้า
พี่โจจงฟังไอ้ดีครบรอบยี่สิบปียี่สิบห้าพฤษภา
เอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
แล้วใครเป็นผู้จัดตั้งอ่ะ แล้วใครเป็นผู้จัดตั้งอ่ะ
โปรด โปรดฟังดีๆนะพี่ปีชา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลาอาจารย์เจบอลมาจากเกาหลี
เหรอ
อาจารย์เจบอลมาจากเกาหลีบินตรงมินบุรีเพราะพระเจ้านำพา
เอ้าเอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
แรกเริ่มท่านมาโน แรกเริ่มท่านมาโนร่วมพิธีเปิดโบสถ์กับอาจารย์วิวา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
แล้วท่านมาโนดอยู่ที่ไหน
อ้าว
แล้วท่านมาโนดอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ห่างไปอีกสองสามวา
เอ้าเอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลาอาจารย์ลีกับผู้ใจ
ลา
อาจารย์ลีกับผู้ใจรีบเร่งไวไวช่วยกันพัฒนา
เอ้าเอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
นักพี่โนสอนเฮนผู้อ้อยนักพี่โนสอนเฮนผู้อ้อยแต่จ้าจ้าหน่อยต้องอาริยา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปเป็นมาลีลาอยู่มาเนิ่นนานอยู่มาก็เนิ่นนานมีสมาชิกผ่านไปไปมามา
เอ้าเอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
สอนให้รักษาเก้าอี้อะสอนให้รักษาเก้าอี้แต่งตัวดูดีรักษาเวลา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลาแล้วใจเป็นผู้สอน
จ้า
แล้วใจเป็นผู้สอน
อาจารย์ปากไอพี่ปีชา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
เทศนาละสารพัดช่างเทศนาละสารพัดช่างนั่งอยู่ไม่ห่ คืออาจารย์วิวา
ลาเอ้ยลา
ขึ้นต้น
เป็นมาลีสอนแต่ไปออกเป็นมาลีลา
เออ
คอยเยี่ยมเยียน
เออใครอะ
คอยเยี่ยมเยียนได้เรียนกับอาจารย์รัฐยา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนแต่ไปออกเป็นมาลีลา
เออ
สลายธรรมนั้นมีหลายที่
จริงเหรอ
สลายธรรมนั้นมีหลายที่แต่ถ้าให้ดูดีต้องรุ่งนภา
เอ้ยใช่
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนแต่ไปออกเป็นมาลีลา
รู้ได้ยังไงว่าดีอ่ะรู้ได้ยังไงว่าดีอ่ะ
ก็มีหัวหน้าอัปรี
คือพี่ปีชา เอ้ยลาขึ้นต้น
มาลีสอนเป็นมาลีลา
เออ
อีกผู้วันกิวบิวแก๊ปใช่เหรออีกผู้วันกิวบิวแก๊ปหน้าพ่อตัวแสบต้องรีบเข้ามา
เออเออ
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนก็แต่เป็นมาลีลา
ต้องรีบทำไมอ่ะ
เอ้า
ต้องรีบทำไมอ่ะ
ก็มารักษาเก้าอี้ให้ตรงเวลา ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
เออ
ให้เรามาช่วยกัน
เออ
ให้เรามาช่วยกันคริสตจักรเชิญอันจูจะมา
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
แล้วจะมาเมื่อไหร่อ่ะ แล้วจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
หนูเองก็ไม่รู้
เออ
หนูเองก็ไม่รู้เพราะหนูเพิ่งมาจากแม่ลา
เออ
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลาสตรีต้องช่วยต้อนรับ
เออ
สตรีต้องช่วยต้อนรับอย่าได้รีบกลับตะหวัน
เออ
ตาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา
บุรุษมีเพียงเท่านี้บุรุษมีเพียงเท่านี้
เวลาพอดีจะต้องจากลา
เอ้า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเป็นมาลีสอนมาแต่ไปออกเป็นมาลีลา เอชา เอชา ชาชาชา น้อยแม่